สวัสดีครับทุกคน วันหยุดยาวก็มาทำอาหารกินของมันๆ มาดูว่าจะมันแค่ไหนนะครับ และจะอร่อยแค่ไหน ทำเองครับ ทำเอง เอามา มีหม้อ มีหม้อ มาดูเลยครับ แซ่บบอ นี่ครับ มาดูของอร่อยอร่อย ตุ๋นใส่หม้อไว้ทั้งคืนเลย กระดูกนี่หลุดออกเลยครับเพื่อนๆ ก็จะมีหม้อไฟฟ้าเนี่ยครับ ซื้อขาหมู ตุ๋นตั้งแต่เมื่อคืน ยันเช้าเลย ยันสว่างเลย แบบเนื้อ นี่ครับ ของมันๆ ทั้งนั้นเลย ก็น้ำจิ้มก็ใช้น้ำจิ้มซีฟู้ด จะอร่อยเหมือนแม่ค้าหรือเปล่าก็มาลองชิมดู อันนี้ซุปหน่อไม้ซื้อมา ซื้อมาครับ ซื้อมาเมื่อเช้าเนี่ย นี่ครับ พะโล้ พะโล้ ของมันๆ หมอให้งดของมัน แต่ไม่เป็นไรครับ นานๆ กินที ก็มาลองกินดูครับ จะอร่อยเท่าแม่ค้าไหม มาครับ นี่ ตักมาแล้วหนึ่งจาน ราดให้มันจะได้ฉ่ำๆ ลองดูครับ นี่ อันนี้คากิ คากิติดมัน ไหนลองดูครับ โอ้ มันๆ เลย
น้ำจิ้ม
อร่อยครับ อร่อย กระเทียม เนื้อหนัง คะน้าด้วย อร่อยกว่าของแม่ค้าอีก สู้แม่ค้าได้เลย ข้าวขาหมูฮ่องเต้ เชิญ ไข่ครับ ไข่ นานๆกินครั้งครับ ใส่น้ำจิ้ม น้ำจิ้มซีฟู้ดก็ใช้ได้ รสชาติเปรี้ยวเหมือนกัน มาเลย มาเลย ตุนไว้คืนหนึ่งเลย ซุปหน่อไม้ที่ซื้อมา แม่ค้ายำใหม่ๆเนี่ย หอมแดง
ใช่ไหม
ซุปหน่อไม้ก็แซ่บ อันนี้เนื้อครับ เนื้อ ซื้อมาทำกินเองครับ จะได้กินแบบสะใจ เอาสเต็กมาแลกกันไม่ยอมนะ ถั่ว ลุย แน่นอน พริกขี้หนู กินคำใหญ่ๆเลย ไม่ต้องตัด อร่อยมากเลย น้ำซุปหน่อไม้ มันตัดกัน อันนี้คากิ เนื้อหนังตรงขา คำสุดท้าย